สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ็นจิเนียร์จ๋าอีกครั้งนะคะ พบกับ MKC เช่นเคยค่ะ วันนี้เอมจะนำสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันนะคะ การใช้วาล์ว Steam Trap เมื่อเราทำการติดตั้งแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการดูแลรักษาแล้วก็ตรวจสอบ เพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานสูงสุดค่ะ ในระบบไอน้ำนะคะ ก็เป็นระบบที่ใช้เชื้อเพลิงในปริมาณสูง มีการสูญเสียความร้อนตลอดเวลา อาจจะเกิดการรั่วไหลตามจุดต่างๆ ก่อให้เกิดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม จึงต้องมีการบำรุงดูแลรักษาดังนี้นะคะ 1 ก็คือจะเป็นในส่วนของการตรวจเช็คกับดักไอน้ำ Steam Trap ค่ะ 2 จะเป็นการหุ้มฉนวนหรือ Insulation นะคะ 3 เป็น Condensate Return ค่ะ เรามาลงรายละเอียดของแต่ละหัวข้อกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่โก้ KC เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูการตรวจสอบการทำงานของ Steam Trap กันนะครับ อันดับแรกเรามาดูก่อนว่าทำไมเราต้องตรวจสอบการทำงานของ Steam Trap เนื่องจาก Steam Trap นะครับเมื่อทำงานผิดพลาดเนี่ยก็จะทำให้เกิด การสิ้นเปลืองพลังงานในระบบไอน้ำนะครับ หรืออาจจะส่งผลเสียต่อการผลิตนะครับ เนื่องจากเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนั้นอาจจะร้อนช้าหรืออาจจะไม่ร้อนเลยนะครับ เรามาดู 2 สาเหตุนะครับหนึ่งก็คือถ้า steam trap รั่วนะครับ steam trap รั่วนี้จะเกิดนะครับเกิดเมื่อไอ้น้ำวิ่งเข้ามาผ่านเข้ามาในระบบปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งผ่านตัว steam trap ออกไปเลย โดยที่ยังไม่ทันได้แลกเปลี่ยนความร้อนให้กับเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ steam trap รั่วเนี่ยจะทำให้เราเกิดการสูญเสียนะครับสิ้นเปลืองพลังงานที่ใช้ในการผลิตไอน้ำนะครับโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ข้อที่2นะครับเมื่อ steam trap อุดตันนะครับถ้า steam trap อุดตันจะไม่มีการระบาย condensate ออกจากระบบนะครับพอ condensate ออกจากระบบไม่ได้เนี่ยไอ้น้ำก็จะวิ่งเข้าไปแทนที่ภายในเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนไม่ได้ เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนของเราก็จะไม่ร้อนนะครับหรืออาจจะร้อนช้าทำให้เราต้องใช้เวลาในการผลิตที่นานกว่าปกตินะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะทำให้ตัววัตถุดิบของเรานะครับเสียหายจากการที่ความร้อนมันไม่ได้ตามอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ เรามาดูนะครับวิธีการตรวจสอบการทำงานของ Steam Trap นะครับในส่วนของทาง KC Mahanakorn เราเพื่อความแม่นยำในการตรวจสอบนะครับเราจะใช้วิธีการตรวจสอบ 2 วิธีด้วยกันนะครับเพื่อ เชื่อยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เราตรวจสอบออกมาเนี่ยมันได้ผลตรงตามที่เราต้องการนะครับตัวแรกนะครับเราใช้เครื่องอุลตราโซนิกนะครับเครื่องอุลตราโซนิกก็จะเป็น เครื่องฟังนะครับด้วยฟังที่ความถี่สูงนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตัวเครื่องมือแพทย์ที่ใช้ตรวจฟังหัวใจของเรานะครับ อันนี้นะครับเราก็จะฟังเสียงจังหวะการทำงานของตัว Steam Trap นะครับว่า Steam Trap ปิดเปิดเป็นจังหวะนะครับ หรือเราอาจจะฟังเสียงการไหลของตัว fluid ที่ไหลอยู่ในท่อนะครับว่า fluid ที่กำลังวิ่งอยู่นะมันเป็นเสียงของน้ำที่ไหลอยู่ หรือเป็นเสียงของไอ้น้ำที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่า steam trap ตัวนั้นมันเกิดการรั่วการอุดตัน หรือการระบายไม่ทันนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบด้วยวิธีแรกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ confirm อีกอันหนึ่งด้วยเครื่องมือ ภาพถ่าย thermo scan นะครับ โดยเราก็จะมีกล้องนะครับไปถ่ายอุณหภูมิ ตัวนี้เราก็ช่วยวิเคราะห์นะครับอุณหภูมิก่อนและหลัง steam trap นะครับเพื่อที่จะ confirm ว่า steam trap ตัวนี้มันทำงานปกติไหม ถ้าปกตินะครับมันจะมีความแตกต่างของอุณหภูมิด้านขาเข้าแล้วก็ด้านขาออกนะครับ หรือว่า steam trap เกิดการรั่ว ถ้า steam trap เกิดการรั่วนะครับ steam วิ่งผ่านตัว steam trap ไปนะครับอุณหภูมิด้านขาเข้าและขาออกนี่ก็จะใกล้เคียงกัน หรืออาจจะเท่ากันเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิด steam trap อุดตันนะครับภาพถ่าย thermo scan ที่ได้ออกมานะครับด้านขาเข้าและด้านขาออกก็จะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากนะครับ หรือบางทีด้านขาเข้าอาจจะเป็นอุณหภูมิห้องที่ประมาณ 30-40 องศา อันนี้ก็จะช่วย confirm การตรวจสอบด้วยเครื่องอัลตราโซนิกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจได้เลยว่าเมื่อเราตรวจสอบการทำงานของ steam trap ด้วย 2 วิธีนี้เนี่ยผลการตรวจสอบที่เราได้ออกมานี้จะมีความแม่นยำนะครับ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปตรวจสอบเสร็จเนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์ว่า steam trap แต่ละตัวเนี่ยมันมีผลการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรก steam trap ทำงานปกตินะครับ มีการปิดเปิดตามรอบนะครับ อย่างที่ 2 คือ steam trap รั่วนะครับอันนี้ก็ต้องรีบทำการแก้ไขนะครับ เนื่องจากจะเป็นการสูญเสียไอน้ำโดยเปล่าประโยชน์นะครับ อย่างที่ 3 steam trap เกิดการอุดตันนะครับซึ่งถ้าอุดตันเนี่ยก็จะทำให้เราผลิตไม่ได้นะครับ อุณหภูมิอาจจะไม่ได้ตามเกณฑ์ที่เราต้องการ หรือว่าต้องใช้เวลาในการผลิตที่นานกว่าปกติ อันนี้เราก็ต้องรีบทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยนตัว steam trap นะครับ อันที่ 4 steam trap เปิดทำงานตลอดเวลานะครับ หรือว่าตัว condensate มันระบายไม่ทัน อันนี้สาเหตุนะครับเกิดจากการที่เราเลือกใช้ steam trap ผิดประเภทนะครับ หรือตัว steam trap อาจจะมีขนาดที่มันเล็กกว่าขนาดมาตรฐานที่ควรที่จะเป็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของคำแนะนำนะครับทางผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่างน้อยเราควรที่จะตรวจ steam trap ปีละ 1 ครั้งนะครับเพื่อนะครับข้อที่ 1 เลยก็คือเพื่อลดการสูญเสียไอน้ำนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราพบ steam trap รั่วเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียไอน้ำนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น steam trap ขนาดครึ่งนิ้วนะครับถ้ามีการรั่วเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีไอน้ำสูญเสียอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อเราคำนวณออกมาเป็นปีเนี่ยจะเกิดการสูญเสียไอน้ำอยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ถ้าคิดเป็นค่าเชื้อเพลิงนะครับ สมมติลูกค้าใช้เป็นน้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะมีการสูญเสียค่าน้ำมันเตาประมาณปีละ 180,000 บาทนะครับ อันนี้ถ้าพบว่ารั่วปุ๊บเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนทันทีนะครับ ข้อที่2นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบาย condensate นะครับอันนี้ถ้าเกิดเราไปพบ steam trap เกิดการอุดตันนะครับหรือว่า steam trap ระบายไม่ทันถ้าเรา แนะนำลูกค้าเปลี่ยนตามปุ๊บเนี่ยการผลิตของลูกค้าก็จะสามารถที่จะผลิตได้เร็วขึ้นเครื่องร้อนเร็วขึ้นนะครับอุณหภูมิได้ตามที่ต้องการนะครับ รอบการผลิตเราก็จะสามารถที่จะผลิตได้มากขึ้นนะครับจากการที่เราเปลี่ยน steam trap นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็จะช่วยลดการเกิด water hammer อันนี้ก็จะเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานบริเวณรอบข้างหรือว่าตัวเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเองก็ดีนะครับถ้าเกิด water hammer ปุ๊บมันจะมีการกระแทกนะครับตามจุดต่างๆซึ่งบางทีอาจจะทำให้ตัวท่อตัววาล์วตัว fitting หรือเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนตัวนี้แตกนะครับอันนี้ถ้าเราเปลี่ยน steam trap ที่เกิดการอุดตันขึ้นปุ๊บให้มันสามารถระบาย condensate ออกไปได้นี่ก็จะช่วยป้องกันสาเหตุข้อนี้ได้นะครับ วันนี้นะครับในส่วนของการตรวจสอบการทำงานของ steam trap นะครับก็มีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมนะครับเท่านี้ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
จบกันไปแล้วนะคะกับหัวข้อกับดักไอน้ำ steam trap ค่ะ ครั้งต่อไปนะคะจะมาลงรายละเอียดในหัวข้อการหุ้มฉนวนค่ะ แล้วก็ condensate ใน EP ต่อๆไปกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ